มีทุกยำ เห็ดจ้ะ ดักแด้นะคะ ดักแด้ทอดใหม่ๆเลยโอ้ร้อนมาก
ตั๊กแตนนะครับ
เอาเลยครับ
จานเท่าไหร่ครับ
50ครับ
จานนึงครับ
ตั๊กแตนก็มี นี่เพิ่นปรุงให้เรียบร้อย ปรุงเรียบร้อยได้ทุกคน
ขอบคุณครับ
นี่ อันนี้แมงขี้ชอนเนาะ
ครับผม
จักจั่น เออไม่แม่นจักจั่นตั๊กแตน ตั๊กแตนเด้อเนี่ย อ่ะเต้นลูกฮะฮะฮะ ขายดีจนทิ่มลงพื้น
คุณว่ามาย่ำใดบ่ให้กินจักเทื่อ
เออเพิ่นเลยขอกินเพิ่นเลย
ก็เลยได้ให้เพิ่นตัว
กินซะ
ให้เพิ่นนำ
ไข่นึ่งนะคะทุกคนค่ะไข่ลูกไข่นึ่ง บัดออกมา
รับมาเลยครับ
เอื้อนบ่ไทยหยังแข็ง
ไข่เข่าครับไข่กระดัน
ไข่ข้าว
แข็งๆเนาะ
ๆนี่วะ
จะมีผสมไหมครับ
เขาสั่ง
จะเป็นแบบผสมจักหน่อย มันจะบ่ล้วนนะครับล้วนล้วนเลยบ่เป็นเลยครับมื้อนี้ ครับแต่มีผสมเล็กน้อยได้มี อะไรบ่ครับกระเป๋าตกเลยครับ
ค่อยสิเอาตัวนี้
ตัวนี้เนาะ
อืม
ไม่หนึ่งครับ
จ้ะ ปลาทูนะคะ อันนี้แพ็คละ40นะคะ50มะเขือเทศราชนี
จังได้ ขอยอมเปิดความในใจให้คือพี่ด้วยเจ้าไผแน่มันผู้ใดมาแนมเบิ่งมันผู้ใดมาส่องเบิ่ง
ที่ผมแยกให้นะฮะ
คือการทุกใจก็ให้มองก็อย่ามัวแต่คิด มันผู้ใดมาแนมเบิ่ง
50 บาท
มันผู้ใดมาส่องเบิ่ง
ชิมได้ถามได้นะฮะกินปลาแท้ทอดปลาแท้นะครับ ไม่แป้งไม่คาวไม่เหม็นฮะเป็นอินทรีย์หอมแท้ฮะ ทานกับข้าวได้เล่นอิ่ม
ปลามีตัวงามๆเลย กิโลละเท่าไหร่เนี่ย
60
60เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย
ปลาตอง
ปลาตอง
ปลา บางคนก็เรียกปลากาย
โอ้ผู้ใดคิดฮอดบ้านละเบิ่งเอาเด้อคนอยู่เมืองนอกเด้อ
หากแค่
เบิ่งผู้สาวขายปลานะงามแท้
เอา50หรือ30
ปลาส้มไข่ส้มส้มไข่ มีทุกส้มนะคะใครอยากส้มเรามาร้านนี้เด้อ3 กล่อง50 บาทนะคะสตรอเบอรี่
ครับ เดี๋ยวใจถามได้นะครับ
สตรอเบอรี่ กล่องละ50 บาทสวยๆเลย ขนมโบราณ อุ้ยลาเอาทุกมองเนาะทางโต้รุ่งทางตลาดสดทางคลองถมเนาะ สุดยอดสุดยอด ขยันแบบนี้แหละ
ขายหมองเดียวมันเงียบ
ตลาดโต้รุ่งบ่ได้ขายบ่มื้อนี้
บ่ได้ลง
บ่ โอ้
ตัวลุงบ่ได้ลงมือ
คอหักนะคะทุกคนค่ะมันๆแซ่บๆหอมๆเลย สดๆใหม่ๆเลย หน้างอคอหักถูกๆเลยนะคะแพ็คละ20 บาทจ้า ที่ตลาดสดบ้านน้ำเมืองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะคะ
ร้านปลาทูมหาชัย
มาปทุมมหาชัย นี่เพื่อนมีเบอร์ด้วยนะคะมี
ค่ะ
จ้า ดักแด้นะคะ ดักแด้ทอดใหม่ๆเลยโอ้ร้อนมากเลย
ตั๊กแตนนะครับ จานเท่าไหร่ครับ 50ครับ เอาจานหนึงครับ
อุ้ยตั๊กแตนก็มี นี่เพิ่นปรุงให้เรียบร้อย ปรุงเรียบร้อยได้ทุกคน
ขอบคุณครับ
นี่ อันนี้แมงขี้ชอนเนาะ
ครับผม
จักจั่น เออบ่แม่นจักจั่นตั๊กแตน ตั๊กแตนเด้อนี่ อ่ะเต้นลูกฮะฮะฮะ <chuckles>